หนึ่งก็คือพี่เขาโทรเข้ามาหานิวช่วงร้องไห้ร้องไห้แบบแล้วก็ถูกสามีเขาไล่ออกจากบ้านดูจากสถานการณ์ดูอะไรหลายอย่างแล้วนิวก็ตัดสินใจ เปิดโรงแรมให้พี่มีกลุ่มคนไทยมาเคาะประตู ประตูที่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็มาทวงเงินกับเขาเป็นแล้วทำให้สามีเขาสติแตกค่ะคือทะเลาะกันแล้วก็ไล่ออกจากบ้านแล้วก็ขู่ว่าจะฟ้องหย่าเพราะว่าเขารู้สึกว่า พี่คนไทยคนนี้ไม่บอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ สวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะทุกคนสบายดีกันนะคะสำหรับนิวสบายดีค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่นิวจะมาเล่าแบ่งปันเกี่ยวกับประสบการณ์งานสินเชื่อที่นิวทำในประเทศสวีเดนนะคะซึ่งเคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่นิวได้มีโอกาสเข้าไปไถ่ถอน คนไทยรุ่นพี่นะคะเข้ามา อยู่ในระบบที่ให้มันถูกต้องตามกฎหมายค่ะซึ่งนิวก็ไปไถ่ถอนเข้ามาจากหนี้นอกระบบเนาะแต่ในกรณีที่นิวจะกำลังจะเล่าเนี่ยก็คือเป็นเคสที่คือเขาเข้ามาอยู่ในระบบเราแล้วแล้วก็ คือส่ง ทำการชำระปกตินะคะแต่มีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยช่วงประมาณ พี่เขาทำการส่งมาเกือบปีแต่ทีนี้เนี่ยมันมีมาอยู่มีมามีอยู่วันหนึ่งงงภาษาไทยมีอยู่วันหนึ่งก็คือพี่เขาโทรเข้ามาหานิวช่วงเกือบประมาณห้าทุ่มนะคะเวลากลางคืนเขาโทรเข้ามาแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แบบเสียใจแล้วก็บอกกันนิวว่าตอนนี้เขาอยู่ข้างนอกเขาถูกเขาทะเลาะกับสามีเขาแล้วก็ถูกสามีเขาไล่ออกจากบ้านตอนนี้เขาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ซึ่งเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตอยู่แค่ตัวเดียวเพราะว่าทะเลาะกันเขาเลยรีบเดินออกมา เพื่อที่ไม่อยากให้มีการเสียงดังภายในอพาร์ตเมนต์เนาะ ทีนี้เนี่ยพอนิว ได้ยินที่พี่เขาพูดมาแบบนี้ใช่ไหมคะนิวก็คุยกับคุณซีเจก็คือขออนุญาตเขาว่าขอไปหาพี่เขาได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนิวก็จะติดต่อหาเขาซึ่งคุณซีเจเขาก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะว่ามันดึกแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความที่ว่าพี่เขาก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นิวอยู่มากนิวก็คุณซีเจเขาก็เลยอนุญาตให้นิวขับไปหาพี่เขานะคะทีนี้เนี่ยพอนิวไปหาพี่เขานิวก็ตัดสินใจเพราะดูจากสถานการณ์ดูอะไรหลายอย่างแล้วนิวก็ตัดสินใจ เปิดโรงแรมให้พี่เขา โรงแรมก็อยู่ใกล้ๆในเขตพื้นที่ที่นิวอยู่นะคะนิวก็เปิดโรงแรมให้เขาแล้วก็นั่งคุยเขาแล้วก็พยายามถามถึงที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่เขาก็เลยเปิดใจคุยกับนิวว่าเขามีปัญหากับแฟนเขาซึ่ง มีกลุ่มคนไทยนะคะมาเคาะประตูอุ๊ยเสียงรถข้างๆมีกลุ่มคนไทยมาเคาะประตู ประตูที่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็มาทวงเงินกับเขาเป็นจังหวะที่สามีเขาอยู่ก็เลยมีปากเสียงกันแต่ว่า สามีเขาก็คือแบบคือกลุ่มคนไทยคนนี้เขามาทวงเงิน คือสาเหตุที่ทวงเงินก็คือพี่เขา ตั้ง ตั้งกลุ่มแชร์ขึ้นมาซึ่งพี่เขาเป็นเท้าแชร์แล้วพี่เขาไม่มีเงินที่จะไปให้คือเขาคือคือแชร์ล้มถ้าพูดง่ายๆนิวไม่รู้จักระบบแชร์นะยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะคะนิวไม่รู้ระบบตรงนี้แต่จากที่ฟังมาแล้วก็ จับต้นชนปลายได้ได้ได้ตามความเข้าใจของนิวก็คือพี่เขาเป็นเท้าแชร์ พี่ท่านนี้นะคะเขาเป็นเท้าแชร์แล้วก็ปรากฏว่า คนที่ร่วมเล่นแชร์ด้วยเนี่ยไม่ได้รับเงินในส่วนที่เขาควรจะได้ก็คือแชร์เนี่ยล้ม พี่เขาบอกว่าเขาเขาไม่มีเงินให้ให้กับคนที่ร่วมเล่นแชร์ด้วยด้วยความที่ว่าเขาเอาเงินไปหมุนส่งไปที่เมืองไทยพอที่เมืองไทยเดือดร้อนเขาหมุนไม่ถูกในมุมกลับกันเขาก็ เขาก็ ยังไงอ่ะเขาไม่กล้าสู้หน้ากลุ่มคนไทยกลุ่มนี้นะคะที่เราที่เขาไป ที่เขามาร่วมเล่นแชร์ด้วยก็เลยเป็นปัญหาทำให้พวกพี่กลุ่มคนไทยเนี่ยมาตามถึงบ้านและนิวก็ถามว่าแล้วพวกพี่เขาเข้ามาในบ้านได้ยังไงคือคือปกติเนี่ยคืออพาร์ตเมนต์จะมีโค้ดคือไม่มีคือคนจะเข้าไปข้างในมันไม่ได้ง่ายๆนะเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขากลุ่มพี่คนไทยคงจะรอจังหวะที่คนที่อาศัยอยู่เนี่ยเปิดประตูเขาก็เลยเข้ามานิวก็โอเคก็ก็ก็คือก็คือฟังไปมาก็คือมีปัญหากันแล้วมาเคาะประตู อยู่ในช่วงที่สามีเขา มีปากเสียงอยู่แล้วพี่บอกกำลังตอนที่อ่าพี่พี่ก่อนที่กลุ่มคนไทยจะมาเนี่ยพี่เขามีปัญหากับสามีเขาอยู่แล้วด้วยความที่ว่าสามีเขามา รู้มารู้มาได้บินบินใบแจ้งหนี้จากบริษัทปล่อยเงินเงินด่วนในระบบนะคะแต่ว่าเป็นดอกเบี้ยที่แพงซึ่งพี่เขาก็ไปกู้มาเพื่อที่จะมาหมุนเนี่ยเอามาจ่ายแต่ปรากฏว่าเงินมันหมุนไม่ทันแล้วก็คือแบบมันดินพอกหางหมูมันก็เลยเป็นหนี้ทั้งสองฝ่ายแล้วทำให้พี่เขารู้สึกทางตันเขาเลยเลือกที่จะเงียบแต่ว่าแฟนเขามารู้แล้วก็บวกกับที่เขากำลังมีปัญหากันอยู่เรื่องหนี้ในระบบที่ไปกู้นอกไปกู้แล้วดอกเบี้ยแพงก็คือกำลังเถียงกับสามีก็อยู่แล้วก็จังหวะที่กลุ่มคนไทยเข้ามาทวงเงินค่าแชร์ด้วยก็เลย เป็นอะไรที่แบบว่า ทวีคูณและทำให้สามีเขาสติแตกด้วยความที่สามีเขาก็ดื่มด้วยในวันนั้นนะคะเขาก็เลย ตะเพิดให้กลุ่มคนไทยกลับไปบ้านเขาขู่ว่าจะแจ้งความในมุมกลับกันเขาก็ทะเลาะกับพี่คนไทยคนเนี้ยภรรยาเขาก็คือคนไทยคนนี้นะคะคือทะเลาะกันแล้วก็ไล่ออกจากบ้านแล้วก็ขู่ว่าจะฟ้องหย่าเพราะว่าเขารู้สึกว่า พี่คนไทยคนนี้ไม่บอกความจริงเขาคือสร้างหนี้สร้างความเดือดร้อน อาจจะเป็นเพราะว่าสามีเขาอยู่ในอาการมึนเมาด้วยในความคิดนิวนะคะนิวก็รับฟังและนิวก็บอกว่าให้พี่เขาใจเย็นๆเดี๋ยวว่าเดี๋ยวรอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เราก็มาหาทางออกกันแต่ในมุมกลับกัน นิวก็คุยกับพี่คนไทยนะคะถามถึงรายละเอียดของคนที่กลุ่มคนไทยที่มาทวงเงินค่าแชร์เพื่อที่ว่านิวจะไปคุยกับเขาเป็นคนกลางคุยให้ในระหว่างของกลุ่มคนไทยส่วนไอ้หนี้หนี้ที่พี่เขาไปกู้มาที่มีใบแจ้งหนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าแฟนเขาจะว่ายังไงรอให้แฟนเขาอารมณ์เย็นก่อนพอวันนั้นพอหลังจากนั้นผ่านไปก็คือวันถัดมานะคะนิวก็ไปส่ง เด็กๆไปโรงเรียนนิวก็แวะไปรับพี่เขาแล้วก็ไปส่งพี่เขาที่บ้านแต่ตอนที่นิวไปส่งเนี่ยคือสามีเขาไปทำงานแล้ว นิวก็เลยคุยกับพี่เขาระหว่างที่ ที่แฟนเขาไม่อยู่ที่บ้านนิวก็นั่งคุยกับพี่เขาที่บ้านพี่เขานะคะนั่งไล่ว่าเออที่มาที่ไปยอดที่จะต้องจ่ายให้ทางกลุ่มคนที่เล่นแชร์ด้วยกันอ่ะมันเท่าไหร่แล้ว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 รายได้รายได้คือคือเราไล่กันตั้งแต่รายรับรายจ่ายทั้งหมดเลยแล้วก็เงินส่วนต่างที่พอที่จะสามารถเอามา รวบรวมแล้วก็ทยอยจ่ายให้กับกลุ่มพี่คนไทยนะคะนิวก็ไล่ตัวเลขมาแล้วนิวก็เอาตรงเนี้ยคุยกับพี่คนไทยว่าอย่างนิวจะลองไปคุยกับกลุ่ม คนที่เขาเล่นแชร์ด้วยนะคะกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเดี๋ยวจะลองคุยกับเขาดูขอโอกาสกับเขาดูในมุมกลับกันนิวก็บอกกับพี่เขาว่าพี่ก็ลองคุยกับสามีพี่ดูว่าสามารถที่จะให้อภัยตรงนี้ได้ไหมเพราะในกลุ่มคนไทยบอกเขาได้เลยว่าอย่างนิวจะช่วย จัดการให้นิวก็บอกกับเขาเนาะก็หลังจากนั้นนิวก็ทำหน้าที่ในส่วนของนิวช่วงที่พี่เขารอให้สามีเขากลับมาที่บ้านแล้วก็ตกลงกันใช่ไหมคะเพราะคิดว่าทุกคนคงจะอารมณ์เย็นลงทั้งสามีเขาแล้วก็ตัวพี่เขานิวก็เลยโทรไปคุยกับกลุ่มเนี่ยกลุ่มคนไทยที่ไปทวงหนี้นะคะ ทวงหนี้ค่าแชร์อันนี้นิวเข้าใจนิวก็เลยไปคุยกับเขาแล้วก็แนะนำตัวแล้วก็บอกกับเขาว่านิวได้คุยกับทางพี่คนไทยแล้วคือ เบ็ดเสร็จจากที่ทราบมาเนี่ยคือพี่จะพี่ถ้าพี่ก็ไปบอกกับพี่คนไทยกลุ่มพี่พวกเนี้ยคือขู่กับพี่เขาที่ที่เป็นเท้าแชร์ใช่ไหมคะว่าจะแจ้งเขาเข้าระบบติดแบล็คลิสต์ซึ่งนิวทำตรงนี้อันนี้นิวก็คุยกับกลุ่มพี่เขาอะนะคะคือนิวตั้งคือคือคุย Messenger แล้วก็เรียกกลุ่มมาเรียกมาคุยทุกท่านเลยมีทั้งหมดสี่ท่านนิวก็ ตั้งกลุ่มแล้วคุยพร้อมกันนิวก็บอกว่าจากที่นิวทำงานตรงนี้โดยตรงนิวรู้ว่าในการที่จะเตรียมข้อมูลในการที่จะแจ้งแบ็คลิสต์ แจ้งให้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 คนคนหนึ่งติดแบ็คลิสต์เนี่ยเข้าระบบทางหน่วยงานเนี่ยมันมันต้องใช้รายละเอียดเยอะแล้วจากที่นิวทราบพี่ทำแชร์กันมาร่วมเล่นแชร์กันโดยไม่มีหนังสือสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร เงินที่พี่เอามาลงกันมันเป็นเงินสดซึ่งไม่มีที่มาที่ไปมันตามไม่ได้จากขั้วของอ่ะไม่มีการ ใบเสร็จไม่ไม่มีข้อมูลการส่งทาง Messenger ตรงนี้นิวพูดให้พี่ฟังไม่ใช่ว่านิวจะขู่หรืออะไรนี่หมายถึงว่ามันจะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดมันจะใช้เวลาในการยื่นเรื่องเพราะเขาอาจจะมีคำถามตีกลับซึ่งนิวทำตรงนี้นิวรู้นิวก็เลยอยากจะเสนอกับพี่ว่าช่วงให้ให้พี่ลองเปิดโอกาส เปิดโอกาสแล้วก็รับฟังแล้วก็ให้โอกาสพี่คนนี้ได้ไหมเท้าแชร์นะคะที่นิวที่นิวกำลังจะเจรจาให้เนี่ยว่าเขาให้ให้โอกาสเขาได้ไหมโดยที่นิวจะเป็นกลางในการดึงเงิน ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยเอามากระจายจ่ายให้พวกพี่ทั้งสี่ท่านซึ่งเป็นเงินเท่านี้เท่านี้นิวก็บอกนี้ไม่ขอระระบุ ยอดนะคะซึ่งนิวจะเป็นคนกลางส่งเงินให้พวกพี่เองพี่ผ่านนิวโดยตรงไม่ต้องผ่าน พี่คนนั้นเขาจะจะเท้าแชร์มันจะเป็นไปได้ไหมพี่ให้โอกาสได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่า คือคือให้โอกาสก่อนแต่ถ้าพี่เขาไม่ทำตามในอนาคตพี่ก็ ในระหว่างที่พี่ให้โอกาสเขาพี่ก็เตรียมข้อมูลถ้าเกิดพี่เขาพี่เท้าแชร์ที่เขาไม่จ่ายเนี่ยเขามีตุกติกหรือเขาไม่จ่ายตาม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 ที่เขารับปากไว้พี่ก็แจ้งเขาเข้าระบบได้เลยแต่ตอนนี้คือพี่ให้โอกาสเขาก่อนได้ไหมเพราะว่าในส่วนหนึ่งการแจ้งการจะแจ้งพี่เขา เข้าระบบติดแบ็คลิสต์เนี่ยขอโทษนะคะนิวก็มองเข้าระบบติดแบ็คลิสต์เนี่ยมันมันมันก็ทำให้พี่เขาไปตัดกำลังเขาตัดโอกาสเขาในการที่จะหาเงินมาใช้พวกพี่ด้วยยังไงพี่ให้โอกาสเขาตรงนี้ได้ไหมซึ่งเดี๋ยวนี้จะเป็นคนกลางคอยจะคอยตามเงินให้คอยจ่ายเงินให้พวกพี่เองคือเขาก็ขอขอไปคิดไปปรึกษากันก่อนซึ่งนิวก็รอเขาอยู่ประมาณ ในส่วนของนิวก่อนนะเดี๋ยวนิวเล่าในส่วนของนิวที่มาเจรจาก่อนก็รออยู่ประมาณสองวันเขาก็ติดต่อนิวมาว่าเขายินดีให้โอกาสที่จะ ให้ทางพี่เขาผ่อนจ่ายโดยผ่านนิวโดยตรงแต่ถ้าเกิดพี่เขาตุกติกเขาก็จะทำเรื่องเก็บรายละเอียดหลักฐานทั้งหมดแจ้งระบบเข้า เข้าเข้าหน่วยงานตามหนี้ในเครือของรัฐบาลให้พี่คนนี้ติดแบ็คลิสต์นี้ก็บอกโอเคก็ก็ได้แต่ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสในส่วนของพี่เขาที่เขาจะต้องไปเจรจาคือเขารอช่วงแฟนเขาให้อภัยคือเจรจาว่า ว่าว่าว่าคือสามีเขาจะยังคงขู่ฟ้องอยู่ไหมฟ้องหย่าแล้วก็จะให้เขาออกจากบ้านคือ ไม่สามารถให้โอกาสอยู่ด้วยกันได้ไหมคือนิวก็คุยกับพี่เขาพอเจรจากับกลุ่มคนนี้เสร็จพี่เขาก็ติดต่อนิวมาว่าแฟนเขาให้โอกาสคือให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายคือเขาจะจ่ายหนี้ให้ คือแฟนเขาไปกู้เงินมาจ่ายหนี้ ในอ่ามาจ่ายหนี้ที่ที่ทางอ่าบริษัทปล่อยเงินด่วนเนี่ย จ่าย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 บิลให้จ่ายใบเสร็จให้เพราะเขามีใบแจ้งหนี้มาใช่ไหมคือเขาก็จะจ่ายให้เขาจะทำการจ่ายให้แล้วก็ให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายโดยที่ จะไม่มีครั้งที่สองแล้วเขาก็จะให้โอกาสในการที่เขาจะไม่ฟ้องหย่าจะยังไม่หย่าแต่ถ้ามีอะไรเข้ามาอีกเขาก็พร้อมที่จะหย่าทันทีคือสามีเขายื่นคำขาดแล้วนะคะ ตอนนี้ผ่านมาเกือบสี่เดือนทุกอย่างก็ยังปกตินิวก็หวังว่ามันก็ยังจะคงปกติต่อไปคือพี่เขา จะได้ไม่คือคือก็หวังว่าพี่เขาจะไม่ไปสร้างหนี้อีกจะไม่ไปทำอะไรที่แบบว่าอ่าแบบนี้อีกเพราะจากที่นิวคุยกับพี่เขาสาเหตุหลักๆที่พี่เขาต้องไป กลับมากู้เงินกลับมาทำแชร์หาช่องทางการหาเงินเนี่ยคือหลักๆเขาบอกว่าเขาส่งไปที่บ้านที่บ้านเดือดร้อนเขารู้สึกว่าเขาจะต้องอ่า คือคือเขารู้สึกไม่สบายใจเวลาทางบ้านเขาเอ่ยปาก ปากขอยืมเงินเดือดร้อนคือเขารู้สึกว่าเขาจะต้องช่วยเขาก็เลยต้องคือหาช่องทางทุกวิถีทางในการหาเงินไปให้ทางบ้านนิวก็บอกว่าไอการที่จะช่วยเหลือ ทางบ้านทางพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นเรื่องที่ดีแต่พี่ต้องมี limit เพราะว่าการที่พี่ไม่มี limit มันจะสร้างความเดือดร้อน อีกกลุ่มหนึ่งให้กับคนที่เขาไว้ใจพี่และให้ยืมเงินหรือร่วมเป็นพันธมิตรในการ ทำธุรกิจการเงินเกี่ยวกับพี่ซึ่งอย่างแชร์เนี่ยมันก็ไม่โอเคสำหรับเขาเพราะว่าพี่เอาเงินตรงนี้ที่เขาหวังว่าเขาจะได้จากการเปียร์แชร์เนี่ยพี่ไปลงที่เมืองไทยมันก็ไม่ใช่ ตรงนี้นิวก็ต้องอยากจะ คือคือเคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่นิวอยากจะบอกนะว่าหลักๆปัญหาคนไทยเนี่ยมาดามไทยมีปัญหากันมากก็คือไม่สามารถคือแบบลำบากใจที่จะไปปฏิเสธไปปฏิเสธในการที่จะช่วยเหลือเรื่องในเรื่องของการเงินกับทางญาติที่เมืองไทยตรงนี้ปัญหาคือปัญหาโลกแตกปัญหาเยอะมากซึ่งการ คือคลิปคลิปคลิปนี้อาจจะพูดบล็อกวกวนนะคะต้องขอโทษด้วยคือคลิปนี้หลักๆนิวอยากมาพูดนะคือไม่ใช่ว่า ตีตีแผ่ข้อไม่ดีของคนไทยนะคะอยากนิวอยากจะมาตีแผ่ แล้วก็ให้แง่คิดว่าปัญหาการเงินปัญหาของการที่จะของปัญหาของการที่แบบ มีความลำบากใจในการปฏิเสธ ปฏิเสธความช่วยเหลือกับทางบ้านที่เขาเอ่ยปากขอยืมเงินเนี่ยมัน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 สร้างปัญหาหยุมหยิมระยะยาว ยังไงอะ ปัญหาสะสมซึ่งซึ่งซึ่งหลายเคสมากเจอปัญหาแบบนี้เยอะมากนะคะนิวก็ยังเลยอยากที่จะเอามาคุยมาแบ่งปันนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะได้ประโยชน์เป็นอุทาหรณ์ทำให้เพื่อนๆได้ฉุกคิดมั่งว่าเออมันอาจจะใช่เราอาจจะช่วยหลักๆก็คือเงินที่ส่งไปให้เมืองไทยแบบไม่มี limit ส่วนคนที่เมืองไทยก็ขอบอกว่าไม่มี ต้องถามตัวเองก่อนไอ้คนที่ก่อนที่คุณจะมาเอ่ยปากขอขอยืมเงินเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากญาติที่อยู่เมืองนอกคุณไม่มีหรือคุณไม่พอ คุณสร้างหนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าคุณมีกิเลสเพิ่มขึ้นไหมซึ่งต้องเข้าใจว่าถึงเขาจะอยู่อ่า อยู่อยู่อ่า ถึงเขาจะอยู่เมืองนอกใช้เงินที่ต่างกันแต่คือการดำเนินชีวิตมันก็ มันต้องเข้าใจว่าเขาใช้ที่นี่อยู่ใช้เงินอัตราที่นี่ค่าเงินที่นี่มันก็ มันมีค่าเท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ยังไงอะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับนี้คลิปนี้นิวก็ขอฝากไว้นะคะหากชอบคลิปนี้นิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทางช่อง Wik Story นะคะครอบครัวมอเตอร์น้อยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ